สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูนุกห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษ Enjoy English with ครูนุกค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาฝึกถามตอบสภาพอากาศเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ ก่อนอื่นเลย สภาพอากาศในภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่า The weather อีกครั้งนะคะ The weather ก่อนอื่นนะคะ เราไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศกันก่อนนะคะ ทำไมวันนี้รู้สึกว่าแดดมันจ้ากว่าปกติจังเลย เด็กๆรู้สึกเหมือนครูไหมคะ แสบผิวไปหมดเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ แดดจ้าหรือแดดจัด ภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่า sunny sunny สะกดตามครูนะคะ S U N N Y อีกครั้งนะคะ S U N N Y ออกเสียงว่า sunny sunny แปลว่า แดดจ้าหรือแดดจัดค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ แดดจ้าแสบตาไปหมดแล้วค่ะเนี่ย เมื่อเช้านะคะนักเรียนครูดูพยากรณ์อากาศมา เขาบอกว่าวันนี้ลมจะแรงครูไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นะคะคำว่าลมแรงภาษาอังกฤษนะคะ อ่านออกเสียงตามครูนะคะ windy windy สะกดตามนะคะ W I N D Y windy windy โอ้โห ตรงนู้นอะไรนะคะ เหมือนหลังคาบ้านครูกำลังจะปลิวเลยค่ะครูขอไปเก็บก่อนนะคะ เลิกงานทีไรฝนตกทุกทีเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ พอรู้กันไหมคะว่าคำว่าฝนตกภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เราจะเรียกคำว่าฝนตกในภาษาอังกฤษว่า rainy อีกครั้งนะคะ rainy สะกดว่า R A I N Y rainy rainy วันนี้ครูขอไปก่อนนะคะโน้ตบุ๊กครูเปียกแล้วค่ะ วันไหนซักผ้าเป็นแบบนี้ทุกทีเลย เมฆเยอะขนาดนี้ผ้าจะแห้งให้ไหมเนี่ย เด็กๆ คะ เคยเจอแบบครูกันบ้างไหมคะ ตากผ้าแล้วผ้าไม่แห้งเนี่ยค่ะ วันนี้นะคะ สภาพอากาศของบ้านเราเนี่ย รู้สึกว่ามีเมฆมากนะคะ เมฆมากภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงตามครูค่ะ cloudy cloudy สะกดได้ว่า C L O U D Y cloudy cloudy มีเมฆมาก เดี๋ยวครูขอไปจัดการกับผ้าครูก่อนนะคะ Let it go Let it go ครูร้องได้แค่นี้ค่ะ ในที่สุดวันนี้วันที่รอคอย หิมะก็ตกสักที หิมะตกภาษาอังกฤษว่ายังไงคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว snowy อีกครั้งนะคะ snowy สะกดค่ะ S N O W Y S N O W Y อ่านว่า snowy snowy ครูขอตัวไปปั้น snowman ก่อนนะคะ บ๊ายบาย หน้าหนาวอาจทำให้เธอเหงา แต่หน้าเราอาจทำให้เธอรักทามทามคำว่าหนาวนะคะ ภาษาอังกฤษเราออกเสียงว่า cold อีกครั้งนะคะ cold สะกดว่า C O L D cold cold แปลว่า หนาวค่ะ ตอนนี้ครูอยู่บนยอดดอย หมอกหนามากเลยค่ะเด็กๆคำว่าหมอกหนาหรือหมอกจัดนะคะ ภาษาอังกฤษ foggy foggy สะกดนะคะ F O G G Y ออกเสียงนะคะ foggy foggy เดี๋ยวครูขอไปชมวิวก่อนนะคะ อากาศร้อนมากๆเลยค่ะนักเรียนนักเรียนร้อนเหมือนครูไหมคะ คำว่าร้อนคุณครูคิดว่าเด็กๆทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ไหนลองออกเสียงมาก่อนสิคะ ใช่ค่ะคำว่าร้อนในภาษาอังกฤษนะคะ hot hot สะกดนะคะ H O T hot hot ร้อน ถ้าได้น้ำแข็งใสสักถ้วยเนี่ยคงจะดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวครูขอไปหาซื้อก่อนนะคะ
ต่อไปเรามาฝึกพูดบทสนทนาถามตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศกันนะคะเด็กๆ เมื่อเราต้องการถามผู้อื่นเป็นภาษาอังกฤษว่า วันนี้สภาพอากาศเป็นไงบ้าง เราสามารถถามได้ว่า What's the weather like today? What's the weather like today? และเวลาตอบนะคะ เราสามารถตอบได้ว่า It's แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์ที่บอกสภาพอากาศนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ Let's practice. What's the weather like today? What's the weather like today? It's hot. It's hot. What's the weather like today? What's the weather like today? It's snowy. It's snowy. Snowy. What's the weather like today? What's the weather like today? It's foggy. It's foggy. Foggy. สำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆสามารถนำไปลองฝึกพูดเองได้นะคะ เจอกันใหม่ในบทเรียนถัดไปค่ะ บ๊ายบาย